จีจีสาวลูกครึ่งกำลังสนุกสนานกับการละเลงส้มตำปูปลาร้าโอ้ยแหมข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างทำไปเพื่อเสียดายของแท้ส่งมาให้คอยแน่ทุกคนฟังทางนี้อย่าไปกินส้มตำปูปลาร้าเธอไม่อยากมีผิวพรรณกระดำกระด่างแบบนางผู้หญิงคนนั้นจีจีเอานิ้วชี้อันเรียวยาวประหนึ่งต้นนิ้วชี้ไปที่พินแล้วมองด้วยสายตาประหนึ่งฉันคือนางฟ้านางสวรรค์ส่วนแกคือชนชั้นแรงงาน พินที่ได้ยินแบบนั้นควันก็ออกหูทันทีฮันโหนยนางผู้หญิงปากดีคนนี้ข้าจะจับยัดให้เข็ด ก่อนจะเล่าถึงตรงนั้นพวกเธอฟังฉันให้ดี เพราะส้มตำปูปลาร้าของโปรดของคนบ้านเฮาถูกใส่ความตกเป็นจำเลยของเรื่องนี้ แม่ของพินเปิดร้านส้มตำรถเข็นขายหน้าหมอร้านเล็กๆแต่รสเด็ดรสแซ่บบอกเลยส้มตำไหมจ้าส้มตำยั่วๆจ้าชิมได้จ้าไม่อร่อยให้ต่อยเอ้ยแห่หล่อเลนให้กินฟรีเลยจ้าด้วยความอารมณ์ดีขี้เล่นผสมกับรสชาติส้มตำรสแซ่บนัวถึงใจทำให้มีลูกค้ามากมายต่อคิวซื้อยาวเหยียดขายไม่มีเหลือทุกวัน แล้วพินลูกสาวสุดที่ love ก็สอบติดมหาลัยชั้นนำในฝันที่เดียวกับที่แม่ขายส้มตำอยู่ แม่จ้าพินสอบติดที่นี่ด้วยละจ้าคราวนี้พินจะได้มาช่วยแม่ขายส้มตำหลังเลิกเรียนได้แหมช่างเป็นลูกสาวที่น่ารักและแสนดีซะไม่มีหลังเลิกเรียนพินออกตระเวนหาลูกค้าไปเด็กหอในมอจดออเดอร์ยิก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 ลงกระดาษ เสร็จแล้วก็ส่งให้แม่ตามนำส่งตามออเดอร์ นี่จ้าตำปูปลาร้าใส่ปูนาเยอะๆพริก 20 เม็ดจ้า ถ้ารสเด็ด touch ใจฝากใจใจบอกต่อหน่อยนะจ๊ะในขณะที่ส่งออเดอร์ลูกค้าในมออยู่นั่นเองสายตาของพินกันเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายสูบฉีดทันที ประกวดดาวมหาลัยชนะได้เงินสมทบการศึกษา 30,000 บาท ปิดรับลงทะเบียนพรุ่งนี้เที่ยงไม่ได้การและพินอยากได้เงินก้อนนี้ไปให้แม่เช้าวันถัดมาพินกรอกใบสมัครเรียบร้อยพร้อมจะไปส่งใบลงทะเบียนแต่แล้วเพื่อนดันรีบมาห้ามไว้ทัน นี่พินอย่าลงสมัครเลยนะฉันได้ข่าวมาว่ารุ่นพี่ปี3คนหนึ่งเขาล็อกมงตัวเองไว้คอยไล่ปี้กันซีนคนอื่นไม่ให้ลงสมัครแข่งกับนางใครไม่ฟังอ่ะพังทุกรายจริงๆไร้สาระนะพวกแกใครมันจะไปมีอำนาจบาดใหญ่ขนาดนั้นข่าวลือไร้สาระไม่รู้ล่ะฉันจะลงสมัครยายพินไม่สนคำเตือนใดๆของพอสอทั้งนั้นรีบวิ่งตรงไปหย่อนใบสมัครดาวมหาลัยทันเวลาก่อนเที่ยงพอดิบพอดี และเปิดตัวรุ่นพี่ปี3หน้าใสใจโฉดที่ทุกคนคงเดาไม่ยากนางพร้อมขัดขวางเขี่ยทุกคนที่เกะกะขวางทางนั่นก็คือจำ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  Say hi จีจีเองค่ะ บอกเลยนางไม่ได้อยากได้เงิน30,000หรอกจ้าที่ลงประกวดนะเพราะว่าที่บ้านนางคือรวยจัดๆอยู่แล้ว แต่ที่นางลงประกวดไปนั้นนางหิวแสงค่ะทุกคนชอบชอบมากที่จะเป็นจุดสนใจของทุกคน This is my runway นางซ้อมร้องเพลงทุกปีลาลาลาโดโดเป็นไงคะคุณซอยเสียงไอพร้อมไหมคะฮ่าฮ่าฮ่า Let's sing together โอ้ยหัวจะปวดและนางติดสินบนคนสมัครคนอื่นทุกคนทุกปีจ่ายหนักเพื่อจะได้เป็นคนเดียวที่ลงแล้วก็ชนะไปแบบงงๆ แต่ปีนี้นางคงคาดไม่ถึงว่าวันสุดท้ายพินด้านทะลึ่งมาลงสมัครทันนะสิฮะยังไงก็แค่พวกปลายแถวจิจี้ชนะใสๆอยู่ละ don't care ค่ะ และแหละวันประกวดก็มาถึงผู้เข้าแข่งขันสุดตะลึงมีเพียงแค่2คนแม้ก็นะต่อค่ะ คนที่ได้โชว์เปิดคนแรกนั่นก็คือจีจี Hi everybody วันนี้จีจี้จะมาร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันโหวตจีจี้คนนี้แล้วคนดีจะไม่ผิดหวังค่ะปรบมือ ขนลุกมากลุ้นค่ะว่าโชว์จะเป็นแบบไหน one two one two three four คะแนนเต็ม100อย่างน้อยต้องได้99โอ้ฉันสวยระดับ5ดาวโอ้ฉันมั่นใจไม่มีใครกล้าไปฉันโอ้ยมั่นใจกับผีอะไร หูดับไปแล้วค่ะ รับไม่ไหว skip skip ค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนทุกคนรักจีจี้จีจี้ก็รักทุกคนค่ะโอ้โหโว้จีจี้ด้วยนะ เสียงจีจี้ได้ทำลายโซนประสาทอีชันไปแล้วหนึ่งต่อค่ะต่อ ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของเราในวันนี้หนูพิน สวัสดีค่ะ พินเองค่ะ วันนี้พินจะมาโชว์เซิงส้มตำฝากโหวตให้ค่อยด้วยเด้อจ้าโชว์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 ควงควงพริ้วผิวแม้ดูเพลินไม่พอเห็นแล้วน้ำลายสออีกต่างหากอ่ะปิดท้ายด้วยการโยนรับสากไปหนึ่งกลุ่มเฮ้ เฮ้เสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังกึกก้องเราได้ขวัญใจเด็กมหาลัยคนใหม่แล้วตัวเธอ ไม่ต้องบอกก็รู้พินคว้ารางวัลดาวมหาลัยไปครองพร้อมเงิน 30,000 บาทไปแบบจุกๆ ขอบคุณทุกคนมากเลยจ้า วันนี้พินเลี้ยงส้มตำทุกคนเลยจ้า ว้ายลาปากไปจบข้าวเหนียวส้มตำปลาร้าหอมนัวๆนำกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่มีสายตาเจ้าที่แรงคนหนึ่งได้จ้องตาเขม็งเพ่งจิตรวมปานมาทางพินแบบไม่ลดละแค่นี้ต้องชำระเดี๋ยวรู้กันแน่รับน้องปีหนึ่งเริ่มขึ้นแล้วนะบัดนี้ เนื่องจากเมื่อวานที่พินเลี้ยงส้มตำคนในมอเป็นการตลาดอย่างดีทำให้วันนี้หลังเลิกเรียนออเดอร์ส้มตำปูปลาร้าถล่มทลายมากวิ่งเสิร์ฟกันขาลากเลยทีเดียว นี่จ้าตำปูปลาร้านัวๆพริก10 เม็ดจัดให้เด็ดๆเลยจ้าในขณะที่พินกำลังจะวางเสิร์ฟอยู่ดีๆก็มีมือปริศนามาคว้าจานส้มตำไปนี่นะเหรอของกินที่เขาว่าอร่อยนักอร่อยนะดูจากกลิ่นแล้วก็หน้าตาก็พอเข้าใจได้คงอร่อยแบบตลาดล่างรับประทานละสิ เอาที่คุณสบายใจเถอะค่ะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ส่งคืนมาด้วยค่ะ นี่ของออเดอร์ลูกค้าร้านฉัน ไม่ทำไมฉันต้องส่งคืนให้เธอด้วย ของพวกเนี้ยไม่ควรจะมาขายในมหาลัยดีๆ แบบนี้ด้วยซ้ำกินแล้วท้องเสียจะทำไงยะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ จีจีเทส้มตำปูปลาร้าทั้งจานไปกองอยู่ที่พื้น โอ้อีนี่เคยท้องข่าวทุกจานบอกฮะ มาเสียดายของแท้เธอก่อนฟังชะนีอย่าไปกินส้มตำปูปลาร้าแท้ไม่อยากมีผิวพรรณกระดำกระด่างแบบนางผู้หญิงคุณนาพินไม่รอช้าในขณะที่จีจีอาปากสาธยายอยู่พินจกส้มตำปูปลาร้าที่จีจีเทที่พื้น พร้อมจกข้าวเหนียวด้วยมืออีกข้างจับยัดลงก็หอยจีจี้ทันที คราวนี้ละสูหวังว่าอยู่จะหยุดพูดละนะจีจีอึ้งตะลึงงานไปแบบสักพักใหญ่เลยเตง เอานะนางอาจจะช็อกกับตัวเธอให้เวลานางหน่อย พินก็เหวอเช่นกัน ฉันทำเพราะขาดสติเอาไงดีจีจี้จะเล่นงานไหม ต้องชดใช้ยังไงเท่าไหร่ คือและสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อยู่ดีๆจีจี้นางก็เริ่มเขียวและก็กลืน นี่หรือส้มตำปูปลาร้าเกิดมาไม่เคยกินอะไรที่รสชาตินัวขนาดนี้มาก่อนเลยอะเหมือนจะเหม็นแต่หอม แต่จีจี้ยอมได้จัดมาให้อีกหนึ่งจานเลยค่ะ คดีพลิกเฉยเลยค่ะเตง จีจี้ติดใจเฉย นี่แหละนะ อิทธิพลของปลาร้าไม่ว่าผู้ใดก็มีอาจต้านทานรสชาติและกลิ่นของความอร่อยนี้ได้ และถามว่าเรื่องนี้จบยังไงก็จบตรงที่คุณหนูปากแซบได้ใช้ปากตัวเองในทางที่เป็นประโยชน์โดยการพูดจาสุนัขไม่รับประทานน้อยลง แล้วนั่งเสยส้มตำปูปลาร้าทุกวันเป็นว่าเล่นพินแซ่บมากวันนี้จีจี้เหมากลับไปให้สาวใช้ที่บ้านเอารสแซ่บแบบนี้เลยนะจ๊ะ กลายเป็นสีปึกกับพินเฉย พินได้ลูกค้าประจำกระเป๋าหนักยิ้มหวานรับทรัพย์พร้อมอาแขนรับลูกค้าทุกคนเด้อจ้า